กับสวัสดีครับกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันเสาร์ของวันที่ 13 ครับเสาร์นี้เป็นวันพฤหัสนะครับคุณพ่อคุณแม่วันพฤหัสบดี 2568 ครับวันที่ 13 กัน มาพบมาเจอกันนะครับมื้อนี้ นะครับเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็คือวันมาฆบูชานะครับเมื่อวานนี้ มื้อนี้นะครับหน่วยงานราชการต่างๆเปิดทำการ นะครับเหมือนเดิมนะครับ คุณพ่อคุณแม่มาพบมาเจอกันในคลิปนี้เสาร์นี้นะครับแอดวิไลได้ตัวเลขแนวทางนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดตัวนะครับ FC ใหม่เพื่อได้ส่งตัวเลขแนวทางครับ มาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน โดยการใส่น้ำแฝงของเพิ่นนะครับก็คือคนไทยบ้านนะครับเป็นถือว่าเป็น คลิปแรกงวดแรกนะครับที่เพิ่นส่งตัวเลขแนวทาง มาให้แอดวิไลได้นำเสนอฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องกัน ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับคนไทยบ้านนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เพิ่นก็เป็นนักคำนวณอีกผู้หนึ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่ ถือว่าคำนวณเองซื้อเองนะครับ ก็เลยอยากฝากแนวทางนะครับผ่านทางแอดวิไล นะครับวิไลให้โชคนะครับก็ถือว่า ขอกราบขอบคุณขอบคุณที่มอบความไว้วางใจให้แอดวิไลนะครับ RFC ท่านใดนะครับที่เป็นนักคำนวณตัวเลขแนวทางนะครับอยากปล่อย หรือว่าอยาก ฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันสำหรับเรื่องของตัวเลขแนวทางกติดต่อแอดวิไลมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรขึ้นให้นะครับต้นคลิปนะครับหน้าจอนะครับติดต่อมาได้ อยาก เอาแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน แอดวิไลกะ จะนำเสนอตัวเลขแนวทางนะครับเป็นสื่อกลางให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน นะครับเอาช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ แอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ แนวทางของคนไทยบ้านนะครับเปิดตัวครั้งแรกนะครับ เป็นบนอย่างเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่เป็นแนวทางชุดบนอย่างเดียว เป็นบนอย่างเดียวเด้อคุณพ่อคุณแม่ บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ น่าติดตามนะครับแยกบนแยกล่าง ถูกใจ FC แน่นอนนะครับ ครับบนอย่างเดียว ครับตอนนี้หลังจากเริ่มแอดวิไลกรีดอย่างเข้ามานะครับตอนนี้เริ่มล่มนะครับคุณพ่อคุณแม่ เริ่มล่มว่อยๆเลยนะครับ ช่วง ตี 2กว่าๆนั่นบ่ล่มนะครับตอนนี้เริ่มล่มมาแล้ว แต่ว่าตามฟังข่าว ว่า ภาคอีสานตอนล่างมีฝนโปรยปลายนะครับคุณพ่อคุณแม่ มาตกทางสกลเนี่ยเด้อฝนเลย ตอนนี้นะครับแห้งแล้งกันหลายนะครับ เพราะว่าฝนถิ่มช่วงตั้งแต่ โดดนั่นฝนหนีก่อนกำหนดนะครับเอาง่ายปีนี้ฝนหนีก่อนกำหนดก็เลยเฮ็ดให้ความแห้งแล้งนะครับ ตอนนี้งัวควายก็อึดหญ้า อึดหญ้ากินนะครับบ่มีหญ้าให้กินกินแต่เฟื่องกินแต่มาม่าล่ะครับ ก็เห็นใจพี่น้องที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับนานี้ นะครับก็ถือว่าลำบากนะครับ สำหรับท่านใดเพื่อนที่เพิ่นมีบ่อโซลาร์เซลล์แน่ปลูกหญ้าแน่ก็คงจะพอ บรรเทาเบาบางปัญหาใดนะครับ เอาใจซอย FC คุณพ่อคุณแม่ทุกสัมมาอาชีพ ครับเราก็ต้องสู้กันต่อไป นะครับให้กำลังแรงใจกัน เรื่องของตัวเลขแนวทางคือกันนะครับแต่ละสำนักมีเขามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดา แอดวิไลก็เคยบอกอยู่ตลอดนะครับ ถ้าตัวเลขแนวทางเข้ากับ FC ก็ว่าดีนะครับ เรื่องของคอมเมนต์นะครับเมื่อวานนี้นะครับเจ้าของคอมเมนต์ ขออภัยเจ้าของหวย ซองมหาชัยหรือว่าซองโชคมงคล เพิ่นก็มีความน้อยใจอยู่โทรมาพูดคุยกับแอดวิไลนะครับเรื่องคอมเมนต์ อยู่ทางช่องชบาพารวยนะครับ มันบ่แม่นเลขสูตรคำนวณนะครับที่เพิ่นจะไปลอกเลียนแบบไผมานะครับ เป็นเลขซองเป็นหวยซองเพิ่นก็ไปประมูลมาคือกันเอาง่ายๆเว้าให้เข้าใจกัน แล้วก็มาว่าเพิ่นไปลอกเลียนแบบมานะครับเพิ่นก็มีความน้อยใจนะครับ เพิ่นก็เลยโทรมาพูดคุยกับแอดวิไลนะครับถ้า FC นะครับที่ท่านบ่มักบ่ชอบก็คงจะปล่อยผ่านไปนะครับอย่ามาคอมเมนต์เพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่มีส่วนใดส่วนเสียกับ FC นะครับเพราะว่าเพิ่นเอาโชคเอาลาภมาให้ เฮาก็ต้องน้อมรับเอาสำหรับผู้มาป่วนผู้คอมเมนต์บ่ดีก็มีนะครับ ว่าเพิ่นไปก๊อปปี้มามันบ่แม่นนะครับแอดวิไลก็ยืนยันหลักฐานได้นะครับเพิ่นส่งมาทาง แชทให้เบิ่งแอดวิไลก็โชว์ให้เบิ่งนะครับสำหรับหวยซองมหาไสหรือว่าโชคมงคลนะครับเพิ่นว่าถ้า FC ยังคอมเมนต์อยู่แบบนี้อาจจะงดนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่มีส่วนใดส่วนเสียอีหยังกับ FC 3งวดติดแล้วนะครับแนวทางที่เพิ่น เดินต่อเนื่องมาล่างอย่างเดียว3งวดติดแล้วนะครับ เพิ่นว่าถ้า FC คอมเมนต์อยู่แบบนี้คุณพ่อ ผมก็น้อยใจคือกันบ่แน่อาจจะได้ให้งดให้แนวทางนะครับ นั่นคือสำหรับคอมเมนต์ที่บ่ดีทางช่องชบาพารวยนะครับเพราะว่าเพิ่นอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ FC คอมเมนต์มาเพิ่นอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ เฮาจะปิดบังกันบ่ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนหน่อยนะครับส่วนหน่อย ที่เขามาปั่นป่วนในช่องฉบาผ้ารวยแน่ช่องแอดวิไล แน่แล้วก็ ดึง นะครับคลิปลุบไปลงเพจนะครับ พวกสั่งเพจปลอมนะครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับของคนไทยบ้านนะครับ เป็นบนอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับล่าง วิ่งนะครับเริ่มจากเลขวิ่งกันเลยเขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ คนไทยบ้านนะครับเป็นคลิปแรกคลิปเปิดตัววิ่งไปที่7กับ8ครับ7กับ8จับคู่ครับมี5คู่นะครับมี7 9 7 1 7 8 8 9 8 1มีแค่นี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ มี5ชุด นะครับเป็นบนอย่างเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คลิปเดียวจบ ครับวิ่ง7กับ8บนอย่างเดียวเบิ้งให้ดีจับคู่ครับ5ชุดนะครับมี นะครับ7 9 7 1 7 8 8 9 8 1กลับมาเบิ้งตัววงกลมตัวเน้นย้ำเลยผลวงกลมมาให้แค่2คู่นะครับ71ครับ79ครับ2คู่เน้นๆเด้อคุณพ่อคุณแม่ สรุปวันที่13ครับมื้อนี้เป็นเสาร์ของวันที่13กพ.กุมภาพันธ์68นี่คือสรุปตัวเลขแนวทางนะครับมาคลิปเดียวจบ ของคนไทยบ้านนะครับถือว่าเปิดตัวครั้งแรก คุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอกันฝากแชร์ออกไปนะครับ79 71นะครับตัวเน้นย้ำถูกใจแน่นอน7กับ8นะครับเลขวิ่งเลขเด่นของเพิ่น เสาร์นี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป ให้ FC ทางช่องอยู่ดีมีแห้งครับสุขๆมันๆร่ำรวย ขอให้ตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักที่ทางแอดวิไล ได้นำเสนอให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันให้แตกหลายๆสำนัก ให้ FC ทางช่องได้มีโชคมีลาภกันสู้หูสู้คนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ